กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีสองตายายคู่หนึ่ง อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กแห่งหนึ่ง สองตายายคู่นี้ ใช้ชีวิตด้วยกันมานานหลายปี อยู่ด้วยกันมานาน แต่ไม่มีลูกด้วยกัน สองตายายคู่นี้ก็ได้คุยกันว่า พวกเราจะทำยังไง เราอยากมีลูก ตอนนี้อายุของเราก็เยอะแล้ว พวกเราสองคนจะทำยังไงกันดี สองตายายคู่นี้ เป็นคนขยันขันแข็ง เป็นคนซื่อสัตย์จิตใจดี และยังชอบช่วยเหลือผู้คน อาชีพของสองตายายคู่นี้ มีอาชีพหาปลาในแม่น้ำแถวหมู่บ้านแห่งนี้ เวลาได้ปลามาแล้ว เอามาขายที่ในตลาดของหมู่บ้านแห่งนั้น เวลาพวกแกเอาปลามาขายที่ในตลาด ชาวบ้านแถวนั้นก็พากันอุดหนุน สองตายายคู่นี้ เพราะว่าแกขายปลาไม่แพง เหมือนคนอื่น ทำให้แกมีลูกค้ารับซื้อตลอด และวันนี้สองตายายคู่นี้ ก็ได้ขายปลาหมดแล้ว แล้วตาก็ได้พูดกับยายว่า พรุ่งนี้เราไปหาปลาที่ใหม่นะยาย เพราะว่าแถวที่เราไปหาปลา เริ่มจะหมดกันแล้ว แล้วยายก็ตอบกับตาว่า เราจะไปหาที่ไหนกันดีล่ะ แล้วตาก็ได้พูดบอกกับยายว่า ตารู้จักแม่น้ำที่แห่งหนึ่ง ที่ไม่เคยมีผู้คนเข้าไป แล้วยายก็ตอบว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ เราค่อยไปด้วยกันอีกนะตา แล้วตาก็พูดบอกว่า ได้เลย พรุ่งนี้เราไปด้วยกันอีก พอถึงตอนเช้า ตากับยายก็ได้เตรียมเรือ ที่จะออกไปหาปลา แล้วตาก็บอกกับยายว่าที่ตรงนี้แหละ ที่ไม่เคยมีใครเข้ามา แล้วยายก็ถามตาว่าทำไมไม่มีคนเขามาหาปลาแถวนี้ แล้วตาก็บอกกับยายว่า ที่ตรงนี้แหละที่เขาเคยคุยกันว่า มีพญานาคอยู่ในแม่น้ำแห่งนี้ แล้วยายก็ตอบกลับตาว่า แถวนี้มีพญานาคด้วยหรือตา ถ้ามีก็จะได้ขอพรพญานาคว่า ตัวของข้าอยากจะมีลูกสักคนหนึ่ง ถ้าพญานาคมีจริง ก็อวยพรให้ข้าสองตายายคนนี้ ได้สมความปรารถนา ดังนั้นตาก็ไม่ได้พูดอะไร ตาก็เริ่มออกหาปลาในแม่น้ำแห่งนั้น แล้วตาก็บอกกับยายว่าแม่น้ำแห่งนี้ มีปลาเยอะมากเลยยาย สองตายายคู่นี้ใช้แหวานปลา วันนี้พวกเราได้ปลากันเยอะเลย เราจะได้เอาไปขายในตลาดในหมู่บ้าน สองตายายคู่นี้ไม่รู้ว่า แม่น้ำแห่งนี้มีพญานาคอาศัยอยู่จริง พญานาคได้ยินที่สองตายายคุยกัน ว่าอยากจะมีลูกคนหนึ่ง ดังนั้นพญานาคได้เอาไข่ของตัวเอง ไปวางไว้ในแม่น้ำที่สองตายายคู่นี้กำลังจะหว่านแห สองตายายคู่นี้ก็ได้บังเอิญหว่านแห ได้ไข่ของพญานาค แล้วตาก็ได้พูดกับยายว่า ยายนี่เป็นไข่อะไรทำไมมันใหญ่แบบนี้ ไม่เคยเจอมาก่อนเลย สองตายายโดยไม่รู้ว่าเป็นไข่ของพญานาค แล้วยายก็ได้บอกกับตาว่า พวกเราจะเอาไปไว้ที่บ้าน แล้วเรารอให้มันฟักตัว ดังนั้นพอไปถึงบ้าน ตากับยายก็ได้เก็บไข่นั้นไว้ที่บ้าน แล้วก็ดูแลเป็นอย่างดี พออยู่มาหลายวัน ไข่ฟองนั้นเริ่มที่จะฟักตัวในคืนนี้ ตากับยายพากัน อาบน้ำกินข้าวพักผ่อนในคืนนี้ โดยที่ไม่รู้ว่าไข่นั้นจะฟักตัว จู่ๆตากับยายก็ได้ยินเสียงกลางดึก เป็นเสียงเด็กที่ไหนมาร้อง ตอนดึกตอนดึกดื่นดื่นแบบนี้ แล้วยายก็ได้เดินตามเสียงนั้นไป พอไปถึงก็ได้ตกใจอย่างมาก เมื่อได้เห็นไข่ที่ตัวเองเอามาไว้อยู่ที่บ้าน กลายเป็นเด็กน้อยแรกเกิด เป็นเด็กผู้หญิงหน้าตาจิ้มลิ้มน่ารัก ดังนั้น ยายก็ได้เรียกตามาดู แล้วตาก็พูดบอกไปว่าสงสัยเป็นไข่ของพญานาค ที่ให้พรแก่พวกเราสองตายาย แล้วตากับยายก็ดีใจอย่างมาก ที่ตนเองจะได้มีลูกเหมือนคนอื่น ดังนั้นสองตายายคู่นี้ ก็ได้ดูแลลูกคนนี้เป็นอย่างดี เลี้ยงดูเหมือนลูกตัวเอง อบรมสั่งสอนเป็นอย่างดี เรื่องนี้ก็ได้จบลงแล้ว